สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเสนอการทำโปรแกรม Map Layout โดยใช้โปรแกรม ArtMat 10 นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเปิดไปที่โปรแกรม ArtMat 10 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดหน้าต่าง Getting Start ออกไปนะคะ แล้วเราก็นำเอาข้อมูลที่เราดิจิทัลเอาไว้นะคะ มาใส่ลงในนี้ เมื่อเราทำการใส่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนสีนะคะ ให้เลือกสีตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เมื่อเปลี่ยนสีเสร็จนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำ Map Layout นะคะ ให้เราไปที่ Layout View ค่ะ แล้วก็ไปที่ Zoom Layer ค่ะ ปรับขนาดนะคะ ใส่องค์ประกอบของแผนที่นะคะ เริ่มแรกให้ไปที่ Not Insert ก่อนค่ะ แล้วก็ Not Arrow ค่ะ เลือกรูปแบบตามที่เราต้องการเลยนะคะ ไปไว้ด้านบนของแผนที่ค่ะ ปรับขนาดนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่มาตราส่วนค่ะ ไปที่ Insert ค่ะ Scale Bar ค่ะ แล้วเราก็เลือกรูปแบบที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็โอเคค่ะ เมื่อได้รูปแบบแล้วเราก็ปรับขนาดค่ะ เราก็ย้ายลงมาด้านล่างนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Property ค่ะ ไปหน้าที่ Scale Unit นะคะ เลือกหน่วยค่ะ ตามที่เราต้องการ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์มาตราส่วนค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ ให้ไปที่ Insert Legend ค่ะ แล้วก็ Legend Wizard นะคะ อย่างนี้ กด Next ค่ะ อันนี้เราก็เปลี่ยนจาก Legend เป็นคำอธิบายสัญลักษณ์ค่ะ กด Next ค่ะ อันนี้ก็ Next ค่ะ Next ค่ะ Finish ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาปรับคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะ ให้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมค่ะ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ ทำขอบให้เขานะคะ ให้หนาๆ โอเคค่ะ เมื่อเราปรับสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะ ปรับให้เหมาะสมค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยให้เราไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็ไปที่ Data Frame ค่ะ New Data Frame ค่ะ เราจะใส่ขอบเขตตำบล แล้วก็ขอบเขตมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ ให้เราไปที่ Catalog ค่ะ แล้วก็เอาขอบเขตมหาวิชนตำบลนะคะ มาใส่ค่ะ แล้วก็ Copy ขอบเขตมหาวิทยาลัยลงมาใส่ด้วยค่ะ แล้วเราก็ทำการ Zoom Layer ค่ะ เราก็เปลี่ยนสีนะคะ ให้เห็นชัดๆค่ะ เราก็ซูมให้มันชัดๆค่ะ เลือกสีตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็กดโอเคเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเราจะมาใส่ชื่อให้กับใส่ชื่อหรือโลโก้ให้กับแผนที่นะคะ ไปที่ Toolbar ค่ะ เราก็ไปที่ Rectangle ค่ะ แล้วเราก็ทำกรอบนะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนพื้นหลังนะคะ ให้เป็นสีขาวค่ะ แล้วเราก็ไปที่ Insert ค่ะ Tag ค่ะ ให้เราคลิกขวานะคะ ที่แท็กค่ะ แล้วก็ไปที่ Property ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อเราเองนะคะ ใส่ชื่อแผนที่ ขอโทษนะคะ ใส่ชื่อแผนที่ค่ะ แผนที่มหาวิทยาลัยบูรพา โอเคค่ะ
เดี๋ยว
แล้วเราก็ปรับขนาดค่ะ Property ปรับขนาดให้เหมาะสมค่ะ เลือกฟอนต์ โอเคค่ะ Apply Change Symbol ต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มโลโก้ของมหาวิทยาลัยนะคะ ให้ไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็ Picture ค่ะ รูปภาพ เราก็เลือกมาใส่นะคะ ก็ปรับขนาดให้เหมาะสมค่ะ ต่อมานะคะ เราก็ไปที่ Insert ค่ะ แล้วก็ Tag คลิกขวานะคะ คลิกขวา Property ค่ะ เราก็ใส่ชื่อของเรานะคะ แล้วกด Change Symbol ค่ะ ปรับขนาดตัวอักษร โอเคค่ะ Apply ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Insert นะคะ เพื่อที่จะใส่พิกัดให้กับแผนที่ค่ะ พิกัดอยู่ ค่ะ ให้เราคลิกที่ขอบเขตของแผนที่นะคะ 2 ครั้งค่ะ จากนั้นก็ Property นะคะ แล้วก็ไปที่ New เลือก New นะคะ แล้วก็เลือกอันที่2ค่ะ แล้วกด Next ค่ะ แล้วกดโอเค Next อีกค่ะ Next ค่ะ Finish ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะปรับพิกัดนะคะ ให้เหมาะสม เมื่อเราปรับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการเซฟค่ะ ให้เซฟเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ ให้ไปที่ไฟล์ค่ะ Export ค่ะ แล้วก็เป็น file name นะคะ ตรง file name ให้ตั้งชื่อเป็น JPEG นะคะ ค่ะ จากนั้นกดเซฟได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเซฟเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเปิดดูค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะได้ Digitize ของเราออกมาอย่างนี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอ Map Layout เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ